สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เชอรี่จะมาลองแอลกูต้าอาร์โมนีนะคะ ที่ร้านพี่เชอรี่ขายอยู่นะคะ กระปุกละ290 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือสูตรใหม่นะคะเรสฟู้ดนะคะ อันนี้คือกินเองนะคะ กินจนหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ กินทั้งครอบครัวค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ เราจะหยดเมตาดินลงไป เมตาดินเทียบเท่ากับผิวสีของคนนะคะ ที่ว่าดำๆนะคะ นี่เลย เราจะรู้ แต่ว่าพี่เชอรี่จะทดลองแบบไม่บดนะคะ อันนี้คือไม่บดคือทิ้งเม็ดลงไปเลยนะคะ เราจะดูว่าถ้ามันมีแอลกูต้าทำให้ขาวจริงๆ น้ำก็จะกลายเปลี่ยนสีได้นะคะ เราจะคนช่วยเขาเพราะว่าเราทิ้งเป็นเม็ดไว้ดูนะคะ จับตาดูให้ดี ว่าสีน้ำเปลี่ยนเป็นสีใส นี่นะคะ แสดงว่าเขามีแอลกูต้าทำให้ผิวขาวขึ้นขึ้นขึ้นต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆได้นะคะ ถ้าเราทานแบบปลอดภัยด้วยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือรอบนึงพี่เชอรี่จะลองทำย้ำดูนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ โอเคไหมคะ อันนี้คืออีกรอบนึงนะคะ น้ำจะใสมากๆนะคะ จะช่วยเขาด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้บดทิ้งเป็นเม็ดเลย เจ๋งป่ะ ไม่ต้องบดเหมือนคนอื่นเขาเลย เจ๋งป่ะ กูต้าโมนิตัวนี้สามารถทำให้สีผิวเปลี่ยนได้ อันนี้คือยิ่งดำยิ่งกินยิ่งใส โอเคไหมคะ จบไหมคะ อันนี้คือไม่ต้องบดนะคะ ที่อื่นบดที่นี่เราไม่บดนะคะ นี่เลยค่ะ ทิ้งเป็นเม็ดไว้อย่างนี้เลยนะคะโอเคค่ะหยดอีกค่ะทำต่อเนื่องซ้ำๆหลายๆรอบ จะได้ว่าเราไม่เป็นของปลอมนะคะ อันนี้คือของแท้แน่นอนค่ะ กินเองใครจะไปกินของปลอมล่ะคะ โอเคไหมคะ กินของปลอมก็บ้าแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ น้ำเปลี่ยนสีเป็นสีใสเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของแท้แน่นอนค่ะ จากร้านพี่เชอรี่นะคะ ใครอยากกินของจริงค่ะ ซื้อที่ร้านพี่เชอรี่ได้เลยนะคะ กระปุกละ290 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ นี่เลย กินเองขาวเองนะคะ นี่จะยกให้ดู นี่ น้ำใสมาก ไอ้ที่ขุ่นๆเนี่ย อันนี้คือตะกอนของเขานะคะ ที่ว่าเขากำลังจะละลาย อันนี้คือเราจะถือไปข้างนอกดูสิคะ ว่าใสจริง ใสมากๆค่ะ อันนี้โอเคนะคะ สั่งซื้อได้จบนะคะ จบนะคะ ว่าของแท้แน่นอนค่ะ ไม่ใช่ของปลอมค่ะ